วันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็พามาที่สะพานพระร่วงมาดูระดับน้ำ ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของแม่น้ำยม อันนี้เห็นไหมคะ เป็นเขื่อน ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ต่อจากของเดิมเนี่ย น้ำก็ ขึ้นมาเกือบถึง เขื่อนละ น้ำไหลแรงมาก ให้สังเกตดูประตูรั้วสีเขียว อันนั้นคือบ้านพี่เอ๋เอง คือถ้าหากว่าไม่มีเขื่อนที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็บ้านพี่เอ๋ก็คงจะ ท่วมชั้นหนึ่งไปแล้ว นะที่ที่มีรถวิ่งผ่าน นี่คือมิดมิดคอสะพานไปแล้ว แล้วก็น้ำก็เริ่ม ไหลซึมออกมาจาก นอกเขื่อนด้วย